สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan ค่ะ วันนี้เตือนมีเคล็ดลับดีๆอีกเช่นเคยมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ปรารถนา หรือคุณเป็นคนที่อยากมีเงินล้านอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่สำคัญกว่าเงินล้าน หรือสิ่งที่สำคัญกว่าการมีเงิน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร มันคือความสามารถค่ะ ทัศนคติที่คุณพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโต มันคือวิธีคิดในการหาเงิน มีบทความมีหนังสือมากมายที่เขาบอกคุณว่าวิธีการคิดนั้นสำคัญมาก เพราะเวลาที่คุณคิดสิ่งที่ถูกต้อง คิดทำเงินหาเงินได้ถูกต้อง เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา หากคุณมีความสามารถในการหาเงิน แล้วก็มีวิธีการในการรับมือกับอุปสรรคหรือความท้าทายต่างๆ แบบฉลาด คุณก็จะพบกับวิธีการและทางออก และมันไม่มีอะไรที่มันจะเลวร้ายสำหรับคุณเลย ถ้าคุณมีทัศนคติ ความคิดที่ถูกต้อง ความคิดที่ดี ความคิดที่สร้างสรรค์ ถ้าหากคุณสูญเสียเงินทุกบาททุกสตางค์ หรือคุณล้มละลาย หรือคุณสูญเสียไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์ หรือคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนมากบนโลกใบนี้ ที่เขาเคยล้มละลาย แล้วเขาก็ฟื้นกลับคืนมา และเขาก็สามารถที่จะกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง โดยที่ไม่มีข้อสงสัยเลยว่า คนเหล่านั้นเขาสามารถทำได้อย่างไร นั่นคือวิธีการคิด วิธีการที่สำเร็จอย่างแท้จริงค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราคิด ความสามารถที่เรามี ที่เราสะสมไว้ จะไม่มีใครสามารถเอาจากเราไปได้ มันคือวิธีคิดที่อยู่ในหัว สิ่งที่สะสม เพราะฉะนั้นคุณควรลงทุนต่อการเรียนรู้การเติบโต การพัฒนาตัวเอง สร้างประสบการณ์ สร้างวิธีคิด ไม่ใช่ว่าการมีเงินทองมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่การมีเงินทองตำแหน่ง วัตถุภายนอกที่คุณครอบครองไว้ มันสามารถทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนไม่มีได้ ถ้าคุณไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้อง วิธีคิดทัศนคติความสามารถจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ฉะนั้นคุณจงฝึกฝนในการสร้างทัศนคติที่มีความพร้อม ทัศนคติในการเติบโต มองหาวิธีการวิธีคิดอย่างมากมาย ที่สามารถที่จะเรียนรู้ แน่นอนค่ะว่าเตือนไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณชูชัยนะคะ เขาได้กล่าวไว้ว่าเงินเต็มไปหมด เงินเต็มไปทั่วทุกทิศทุกทาง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นโอกาส มองเห็นเปลี่ยนทัศนคติ แล้วลงมือทำ เงินอยู่ทุกที่ ทุกอย่างคือการขายได้ ทุกอย่างคือโอกาส เงินเกลื่อนไปหมด นั่นคือสิ่งที่เขาพูด นั่นคือทัศนคติของคนที่สามารถมีร้อยล้านมีพันล้าน เพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาคิดทัศนคติมุมมองความสามารถ ความสำเร็จมันประกอบไปด้วยหลาย ๆ อย่าง พลังงาน การลงมือทำ ความคิดก็ใช่ สิ่งแวดล้อมก็ใช่ เสียงในหัวที่ต่อสู้กับตัวเอง การมีวินัยความรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วก่อรวมตัวกันเป็นคนสำเร็จ ลงมือทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้เรานั้นกลายเป็นคนมีเงินล้านที่สำคัญมากนั่นก็คือความสามารถและทัศนคติ วิธีการสิ่งที่คุณเป็น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมแลกการลงมือทำการสละเวลาของตัวเอง แน่นอนค่ะว่ามันก็จะสามารถได้รับผลตอบแทนมาทำในสิ่งที่ถูกทำในสิ่งที่วิธีการมันใช่ คุณก็จะได้พบกับวิธีการคิด และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เตนอยากแบ่งปันเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้เตนก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราเจอกันในเคล็ดลับถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ